สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรัก ความเจ็บปวด แล้วก็การเข้าใจตัวเอง ซึ่งมาจากข้อความที่คุณผู้ฟังเคยแบ่งปันไว้ในงานเขียน ปลดปล่อยตัวเอง เข้าใจความรักและตนเองครับ เป้าหมายวันนี้คือเราอยากจะลองสกัดแก่นความคิดสำคัญดูนะครับว่าทำไมเวลาความรักมันเปลี่ยนไป เราถึงรู้สึกเจ็บปวด แล้วการรู้จักตัวเองเนี่ยมันมาเกี่ยวได้ยังไง มีไอเดียหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากคือบอกว่า จริง ๆ เราอาจจะไม่ได้เจ็บเพราะความรักโดยตรง เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ
น่าคิดมากค่ะ คือข้อความเนี้ยเขาชี้ว่าความเจ็บปวดเนี่ยมักจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่เข้าใจธรรมชาติของความรักจริง ๆ หรือที่อาจจะสำคัญกว่านั้นก็คือ เราไม่เข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ค่ะ มีข้อมูลที่เสนอว่าความทุกข์เวลาเราเสียคนรักไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เสียตัวเขาไปนะ แต่มันคือการสูญเสียความรู้สึกครอบครอง หรือแบบว่าควบคุมอีกฝ่ายไว้ได้อย่างที่เราต้องการมากกว่าค่ะ
โอ้โห คำว่าสูญเสียการครอบครองนี่ฟังแล้วมันสะดุดใจนิดนึงนะครับ มันต่างจากสูญเสียคนรักปกติยังไง ในแง่ความรู้สึกจริงๆแหละครับ เหมือนข้อความนี้จะบอกว่ารากของปัญหามันลึกกว่าที่เราคิดคิดกันอีก
ใช่เลยค่ะ คือการเสียคนรักไปก็คือเขาไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่การสูญเสียการครอบครองในความหมายนี้ มันคือการเสียอำนาจ หรือความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในตัวตน ในความคิด หรือแม้แต่ชีวิตของเขา ซึ่งข้อความนี้มองว่ามันมีความเชื่อมโยงกับความเห็นแก่ตัวอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ แล้วไอ้ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันทำให้เกิดความรู้สึกซับซ้อนๆเช่นรู้สึกอ้างว้างทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางคนเยอะแยะ หรือแบบเจ็บอยู่ข้างในลึกๆ ทั้งที่โลกรอบตัวดูมีความสุข
อ๋อ เข้าใจครับ แสดงว่าความรู้สึกโดดเดี่ยวนั้น จริง ๆ อาจจะไม่ได้เกิดจากการไม่มีใครเลย แต่เกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วข้อความนี้มีเสนอทางออกหรือว่ามุมมองอื่นไหมครับ
มีค่ะ ก็น่าสนใจมาก เขาตั้งคำถามสำคัญเลยว่าไอ้เรื่องรักที่เรามักจะให้ความสำคัญมากๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตเราจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันไปผูกติดกับความต้องการจะควบคุม หรือความคาดหวังว่าชีวิตคนอื่นต้องเป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น การพยายามจะยึดครองแบบเนี้ยสุดท้ายมันก็มักจะนำไปสู่ความเจ็บปวดอยู่แล้วค่ะ แล้วตรงนี้เองที่ข้อความนำเสนอทางออกที่แบบทรงพลังมาก คือรักตัวเองให้มากพอก่อนที่จะคิดรักคนอื่น
รักตัวเองให้มากพอ ฟังเผินๆ เหมือนคำแนะนำทั่วไปนะครับ แต่พอเอามาเชื่อมกับเรื่องการครอบครองเมื่อกี้นี้ มันมีความหมายลึกขึ้นไปอีกนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเราเต็มจากข้างในแล้ว เราก็จะไม่ต้องไปพยายามครอบครองคนอื่นหรือสิ่งภายนอก เพื่อมาเติมส่วนที่ขาด
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แนวคิดหลักคือการสร้างความสมบูรณ์จากข้างในตัวเราเอง พอเรารู้จักตัวเองรักตัวเองจริง ๆ เราจะไม่รู้สึกว่าเราขาดอะไร แล้วเราก็ไม่ต้องไปพึ่งพาการควบคุมหรือการยอมรับจากคนอื่น เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า ความเข้าใจตัวเองก็เลยกลายเป็นกุญแจสำคัญมากๆ ค่ะ เพราะความเจ็บปวดหลาย ๆ ครั้งก็เกิดจากตรงนี้เอง คือการไม่เข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง อย่างที่ข้อความย้ำว่าบ่อยครั้งเราเจ็บปวดเพราะไม่เข้าใจตัวเองนะคะ
ครับ แล้วสุดท้ายข้อความก็เหมือนจะสรุปไว้ชัดเจนเลยว่า คนเดียวจริง ๆ ที่มีอำนาจจะปลดปล่อยเราจากความเศร้าหรือความยึดติดพวกนี้ได้ ก็คือตัวเราเองเท่านั้นจริง ๆ ไม่มีใครอื่นจะมาแก้ปมในใจเราได้นอกจากตัวเรา ถ้าให้สรุปนะครับ จากที่เราคุยกันมา แก่นสำคัญที่ได้จากข้อความนี้ก็คือ ความเข้าใจในความรักเนี่ยมันแยกไม่ออกเลยจากการเข้าใจตัวเอง และการรักตัวเอง ความเจ็บปวดส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากความรักโดยตรงหรอก แต่มาจากความพยายามจะยึดติด ความต้องการครอบครอง ซึ่งมันสะท้อนถึงความรู้สึกบางอย่างที่อาจจะขาดหายไปในใจเราเอง
ใช่ค่ะ และคำถามสำคัญที่ข้อความนี้ทิ้งไว้ให้เรากลับไปคิดต่อก็คือว่า เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่แนวคิดเรื่องการเข้าใจตนเองที่พูดถึงกันมาทั้งหมดเนี่ย มีแง่มุมไหนในนั้นที่มันสะท้อน หรือแบบว่ากระตุกความรู้สึกส่วนตัวของเรามากที่สุดคะ แล้วเราจะเริ่มก้าวแรกยังไงดี เพื่อจะทำความเข้าใจตัวเองในแง่มุมนั้นให้ลึกซึ้งมากขึ้น นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อปลดปล่อยตัวเองอย่างแท้จริงก็ได้นะคะ